เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง กรรมทางวาจาคำพูด ร้ายแรงมาก มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านพระครูธรรมธรไพรัตน์สิริจันโท เจ้าอาวาสวัดสแก่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่อนุญาตให้มาเผยแพร่ ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ กรรมทางวาจาคำพูด นี่ร้ายแรงมากนะ คำพูดของคนเพียงคนเดียว สามารถสร้างความแตกแยก สร้างความสูญเสีย สร้างความเข้าใจผิด ทำให้เกิดสงคราม เข่นฆ่ากันได้เลยนะ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ท่านได้เมตตาสอนว่า คนดีเขาไม่ตีใคร ท่านมักกล่าวถึงมงคลที่สำคัญ ที่ท่านอยากให้ลูกศิษย์นำไปปฏิบัติ คือมงคล สามสิบแปด ประการ มงคลที่ท่านพูดถึงบ่อยๆนั่นก็คือ สัมมาวาจาชอบ พูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล ท่านว่าคนส่วนมาก มักสร้างกรรมทางวาจา เพราะกรรมนี้สร้างได้ง่าย แต่เขาไม่รู้หรอกว่า ผลของกรรม เมื่อส่งผลจะร้ายแรงเพียงไร คำพูดนั้นสำคัญมาก บางคนพูดไม่ดีกับผู้อื่น จนเป็นเหตุถึงขั้นโกรธเกลียดกันชั่วชีวิตเลยก็มี บางรายคำพูดเพียงไม่กี่คำ ก็ทำให้ไม่พูดกันไปหลายปี คนส่วนมากที่ขึ้นโรงขึ้นศาล หรือทะเลาะกันจนไปถึงฆ่ากันตาย ก็เพราะคำพูดที่ไม่ดีนี่แหละ หลวงปู่ท่านสอนอยู่เสมอว่า อย่าไปพูดไม่ดีกับใครเขา ถ้ามีคนมาว่า หรือด่าเรา แต่เราไม่ว่าหรือด่าเขาตอบ มันก็จะไม่มีเรื่องกัน แต่ถ้าแกไปด่าเขาเมื่อไหร่นั่นแหละ เรื่องใหญ่ ท่านสอนศิษย์เสมอว่า อย่าไปพูดทำลายความหวังของใครเขา เพราะนั่นอาจจะเป็นความหวังเดียวที่เขามีอยู่ ถ้าแกไปพูดเข้าเมื่อไหร่กรรมใหญ่ จะตกแก่ตนเอง ท่านบอกไว้อีกว่า คนที่ชอบด่าหรือใส่ร้ายผู้อื่น รวมไปถึงการพูดไม่ดีต่างๆกับคนอื่นนั้น กรรมจะมาเร็วมาก เขาผู้นั้นจะเป็นคนที่มีศัตรูทั้งภายนอกและภายใน ไม่เป็นที่รักของคนทั่วไป ตรงกันข้าม กลับเป็นคนที่น่ารังเกียจแก่คนทั้งหลาย กรรมนี้จะทำให้เขามีเรื่องและเดือดร้อนอยู่เสมอๆทั้งกายและทางใจ บางคนทำกรรมนี้ไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้ตัว พอกรรมดีที่ตนเคยสร้างมาแต่ปางก่อนหมด หรือเหลือน้อยลง กรรมชั่วที่สร้างนี้ ก็จะสนองเขาอย่างหนักทั้งในภพนี้และภพหน้า ในภพนี้ เวลาที่กรรมดีแต่ปางก่อนจะส่งผลให้มีความสุข หรือมีโชคลาภ กรรมชั่วก็จะเข้ามาตัดรอนกรรมดี เหมือนอย่างเขาผู้นั้น ซื้อหวยเลขห้าหก หวยก็จะออกเลขห้าห้าหรือห้าเจ็ด บางทีก็ติดต่อการค้าหรืองานต่างๆ มองเห็นอยู่ว่างานนี้ได้แน่นอน แต่พอถึงเวลาก็ไปไม่ทันบ้าง ไปแล้วไม่เจอ หรือมีเหตุต่างๆมาทำให้มีอุปสรรคอยู่เสมอๆ ซึ่งที่จริงแล้ว ผู้นั้นจะมีโชคที่ควรได้ประมาณเป็นล้านๆ เขาก็จะได้แค่หมื่นสองหมื่น หรือโชคครั้งนี้จะได้หลายหมื่น แต่เขากลับได้เพียงไม่กี่พันบาท หรือเพียงได้ไม่กี่ร้อยเท่านั้นเอง นี้เป็นเพราะกรรมชั่วเข้ามาตัดรอนกรรมดี และรวมถึงญาติพี่น้องลูกหลาน เขาเหล่านั้นก็จะทำความเดือดร้อนเสียหายมาให้ มีพี่น้องหรือญาติไปจนถึงเพื่อนฝูง ก็จะโกงทรัพย์สินเงินทองของเราบ้าง บางครั้งก็พูดใส่ร้ายให้โทษ ด่าว่าทะเลาะวิวาท ทำให้เราไม่สบายกายและสบายใจเป็นอย่างมาก มีเรื่องเดือดร้อนต่างๆอยู่ตลอดเวลาอย่างไม่จบสิ้น มีลูกหลานก็จะดื้อด้าน ว่านอนสอนยาก ทำความเดือดร้อนให้เสียเงินทองอยู่มิได้ขาด ว่ากล่าวลูกหลานไม่เชื่อฟัง ไม่เคารพนับถือ ลูกหลานบางคนก็จะอกตัญญู ตนเองมักจะเดือดร้อนด้วยการเป็นโรคร้ายที่รักษายาก หรือรักษาไม่หาย เช่นอัมพฤกษ์ อัมพาต มะเร็ง เบาหวาน โรคหัวใจ และโรคร้ายต่างๆอีกมากมายหลายชนิด หลวงปู่ท่านบอกไว้ว่า กรรมทางวาจาร้ายแรงมาก การที่เราพูดใส่ร้าย หรือพูดไม่ดีจนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและเสียใจ หรือไปพูดทำลายความหวังต่างๆของเขา ถ้ารู้ตัวให้หยุดเสีย ถ้าไม่หยุดหรือเลิกทำเสีย กรรมไม่สนองแต่ในชาตินี้ พอตายลงไปยังต้องไปใช้กรรมอย่างนรกตามขุมต่างๆอีก ท่านจะพูดและสอนศิษย์อยู่เสมอว่า คนดีเขาไม่ตีใคร ความหมายว่าคนดีไม่ตีใคร ไม่ใช่เอาไม้หรือของแข็งๆไปตีเขา แต่ท่านไม่พูดจาไม่ดี ด่าว่าใส่ร้ายทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหาย และทุกข์ใจ หลวงปู่บอกว่า คนดีเขาไม่ว่าใคร ถ้าแกไปว่าเขา แกก็จะเป็นคนไม่ดี ใครจะดีหรือไม่ดี เรื่องของเขา กรรมของเขา เรื่องของคนอื่น เราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้หรอก แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์